สวัสดีค่ะหมิงจีรักกิตยาบุญครองทรัพย์นะคะ วันนี้หมิงจะพาทุกๆท่านค่ะ มาเยี่ยมชมนะคะ ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์แห่งนี้ละค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ บอกเลยว่ามีประวัติศาสตร์มายาวนานมากๆค่ะ สวยงามทุกมุมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุโบสถวิหารต่างๆนะคะ แล้ววันนี้ค่ะหมิงได้รับนะคะ ความเมตตาจากท่านเจ้าคุณพระราชยานวชิระเวทีนะคะ ที่จะได้ให้ความรู้กับพวกเรานะคะ รวมไปถึงนะคะ ประวัติความเป็นมาต่างๆ อย่างลึกซึ้งกันเลยทีเดียวค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการรอช้านะคะ ไปพบกับท่านเจ้าคุณกันเลยค่ะ พระอาจารย์ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่มณฑปพระธาตุนะคะ ถ้าใครมาในสถานที่แห่งนี้เนี่ยภายในพระมณฑปบรรจุอะไรไปบ้างคะ
ที่มณฑปเจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุแห่งนี้ ถือว่าเป็นศูนย์กลางของวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เพราะว่าเป็นสถานที่สำคัญ ได้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุได้บรรจุไว้ภายในพระมณฑปเจดีย์และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือด้านฐานล่างของพระมณฑปเป็นที่ประดิษฐานพระอัฐิของพระปฐมบรมมหาชนกต้นราชวงศ์จักรี ก็ได้มาประดิษฐานไว้ณสถานที่แห่งนี้
พระอาจารย์คะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในวิหารแล้ว สถานที่แห่งนี้เนี่ยเรียกกันว่าอะไรคะ
สถานที่ตรงนี้เรียกว่าพระวิหารหลวง
พระวิหารหลวง
เป็นสถานที่สำคัญในเขตพุทธาวาส
ค่ะ
ของวัดมหาธาตุซึ่งได้มีการสร้างพระพุทธรูปที่เป็นประธานขึ้นมาพร้อมกับการสร้างหลวงพ่อพระศรีสรรเพชร
ค่ะ ค่ะ
และก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ตามยุคตามสมัยเรื่อยมาอันนั้นสถานที่แห่งนี้จึงเป็นสถานที่สำคัญประกอบกับมีการอัญเชิญพระพุทธรูปเก่าแก่จากสุโขทัยมาประดิษฐาน
ค่ะ ค่ะ
อยู่ภายในวิหารด้วยอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามองด้วยตาของเราก็จะเห็นว่าในพระวิหารแห่งนี้มีพระพุทธรูปใหญ่อยู่5พระองค์ด้วยกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นที่สังคายนาครั้งแรกของกรุงรัตนโกสินทร์คัมภีร์นี่ที่ใช้ในการจารคัมภีร์ในการสังคายนาครั้งแรกนั้น ก็ยังเก็บอยู่ในพระวิหารหลวง ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันก็จะอยู่เก็บไว้ตลอดจนถึงผ้าห่อคัมภีร์ทั้งหลายทั้งปวง ก็จะเก็บไว้ในวิหารแห่งนี้
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะหมิงเชื่อได้ว่าถ้าใครได้รับชมคลิปนี้นะคะ จะได้ทราบถึงประวัติความเป็นมานะคะ อย่างลึกซึ้งเข้าใจความหมายนะคะ แล้วก็ความเป็นมาเป็นไปของวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ได้อย่างลึกซึ้งมากกว่าเดิมกันเลยทีเดียวค่ะ ถ้าใครผ่านมาแถวท้องสนามหลวงนะคะ อย่าลืมมาแวะเวียนนะคะ กราบไหว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดแห่งนี้กันนะคะ แล้ววันนี้นะคะหมิงก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยค่ะสำหรับการที่หมิงได้พาทุกๆคนนะคะ ได้มาเยี่ยมชมวัดแห่งนี้นะคะ วันนี้หมิงลาไปแล้วสวัสดีค่ะ